ยงระฆังดังแล้วครับขอเชิญทุกท่านครับเข้ารับชมมาที่เวทีกันได้ครับตอนนี้ มวยเด็ดมวยมันวันนี้ครับ มุมแดงนะครับน้องแตงศิษย์หลวงสมพงษ์ มุมน้ำเงินนัชชา PTG สนามกีฬาขอนแก่น ยกแรกเนี่ยก็จดจดจ้องจ้องกันหน่อย เพราะแต่ละคนนี่มีเชิงและอาวุธหนักกันทั้งนั้นเลย โอ้ยนี่โดนเข้าไปนะจะทำหน้ายิ้มใส่ อ้าววัดระยะวัดระยะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังวืด เหลืองออกไปหมุนหมุนโอ้ย กรรมการไม่ปล่อยให้ล้มกรรมการบอกทิ้งเชือกแล้วก็ออกมาสู้กันใหม่กลางเวที น้องแตงน้องแตงน้องนัชชา วัดระยะวัดระยะ อ้าววืดขวาวืดไป น้องนัชชาขยับ น้องแตงอ้าว อ้าววืดไปก็วืดอ้าวสาดคนละแข้งน้องแตงกับน้องนัชชาอ้าว นัชชาทีบ หมดยกที่หนึ่งลงแล้วนะลงได้แล้ว ระฆังยกที่สองดังขึ้น กรรมการสับมือลงน้องแตงเอ้า เปิดก่อนนัชชาเริ่มเจาะคืน สาดขวาไป นับออกมาน้องแตง น้องนัชชา อย่าให้กดจ้อง หนีซ้ายมาขวาไป นี่นัชชาซ้ายส่งคืน ขวาไม่ถึงแตงกวา อ้าว ไปต่อยืดเอาตามด้วยอายุหมัด เอาแตงกวา น้องแตงน้องแตงน้องแตงทำแตงทำโอ้ยน้องแตงเข้าไปไม่ถึง น้องนัชชา นัชชายังหน้าสดยังใสอยู่โอ้ย แตงยืด แตงขวา ขวาซ้าย โอ้ยต้องมีการหลังกันหน่อยนะ ท่านอาจารย์โยธินหานชินนะครับก็ทำสัญลักษณ์มือให้ นักมวย ทั้งคู่ออกมาได้แล้วครับ นี่ เชียร์ครับลงได้แล้ว ระฆังดังขึ้นแล้ว อ้าว ไม่ทันได้มองช่างภาพก็หันไปทางอื่น เกิดอะไรขึ้นมีเสียงดังกันเหลือเกิน เอาน้องนัชชาเอาแลก น้องแตง เอาโอ้โห ตกไปเอา น้องแตงมา นัชชาไปที่ซ้าย เอาขวา ไว้ก่อน มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ไปหมดเวลาแล้วแต่ก็ลุกไปเลยให้สมกับเป็นคู่ชิงแชมป์สภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น รุ่น38 กิโล น้องแตงน้องแตงยาวเวือดไปหน่อยนึง อ้าว นักข่าวจะมาทั้งแข้งทั้งหมัด นักข่าวสวนปืน เอาให้หมด วินาทีสุดท้ายไปเลย ก็บอกแล้วไอ้พี่เลี้ยงบอก เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
คู่นี้ชิงเงินรางวัล 24,000 บาทนะครับ
ทุนการศึกษา20,000 บาทนะโอ้โห นี่แหละครับ ทุกอย่างครับบนเวที ฆ่ากันดุเดือดแต่จบแล้วเป็นเพื่อนกันตลอดไปครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแตงสิทธิ์ดงสมพงษ์และนัชชาบุญเจียงของจังหวัดขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ท่านอาจารย์โยธินหานชิน เมื่อรวมคะแนนแล้วจะยกมือให้ มุม ไหน
ท่านยอดพยัคฆ์นาวินอาสนาทิพย์บนเวทีด้วยนะครับ
ครับผลการรวมคะแนนของมวยชิงแชมป์ กรรมการท่านที่หนึ่ง ให้มุมแดง 29 คะแนน
น้ำเงิน 28 คะแนน กรรมการท่านที่สอง ให้มุมแดง 28 คะแนน มุมน้ำเงิน 29 คะแนน
กรรมการท่านที่สามให้มุมแดง 29 คะแนน
มุมน้ำเงิน 29 คะแนนผลเสมอครับ
ไม่ได้นะครับเดิมพันไม่มีนะครับ ไม่มีใครได้เข็มขัดนะครับเพราะเสมอแต่ว่าขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์สมานชัยท่านพันเอกรณ